สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมัชฌิมามีศรีสุข นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/2 เลขที่ 30 โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบวรนิเวศศาลายาในพระสังฆราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐม ปีการศึกษา 2553 วันนี้จะมาสอนในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ วันนี้เราก็มาดูประเภทของวงดนตรีกันนะคะ วงดนตรีที่เราพบเห็นในโอกาสต่างๆนั้น ไม่ว่าจะเป็นวงดนตรีไทย วงดนตรีสากล หรือวงดนตรีอื่นๆล้วนแต่มีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามชนิดและประเภทของวงดนตรีนั้นๆ ซึ่งมีดังนี้นะคะ จะมีวงดนตรีไทยนะคะ วงดนตรีไทยในปัจจุบันถูกแบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆ คือ 1. วงเครื่องสายนะคะ คือวงดนตรีที่ประกอบด้วยเครื่องสายเป็นหลัก โดยมีเครื่องเป่าเป็นส่วนประกอบ และมีเครื่องตีเป็นเครื่องประกอบจังหวะ เครื่องตีเหล่านี้จะมีจำนวนมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับขนาดของวง ซึ่งวงเครื่องสายได้ถูกแบ่งออกเป็น3ประเภทดังนี้ 1. วงเครื่องสายไทยเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา และพัฒนาเป็นวงเครื่องสายที่ชัดเจนในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ วงสายไทยประกอบด้วยวงเครื่องสายวงเล็ก และวงเครื่องสายคู่ 2. วงเครื่องสายผสม ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์มีผู้นำเอาเครื่องดนตรีของชาติเข้ามาร่วมบรรเลงในวงเครื่องสายได้แก่ ไวโอลิน ออร์แกน ขิม และเปียโน แล้วเรียกชื่อใหม่ตามชื่อเครื่องดนตรีที่นำมาผสม เช่น วงเครื่องสายผสมขิมเป็นต้น 3. วงเครื่องสายปี่ชวา เกิดขึ้นในรัชสมัยที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ โดยการนำเอาเครื่องสายและวงกลองแขกมาผสมกัน และในสมัยนั้นเรียกว่า วงกลองแขกเครื่องใหญ่ แต่ได้มีการปรับปรุงเครื่องดนตรีบางชนิดตามความเหมาะสม 2. วงปี่พาทย์ คือวงดนตรีที่ประกอบด้วยเครื่องตีเป็นหลัก โดยมีเครื่องเป่าคือปี่เป็นประธาน มีเครื่องกำกับจังหวะเป็นส่วนประกอบ วงปี่พาทย์มีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย และได้มีการปรับปรุงพัฒนาเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ในบรรดาวงดนตรีไทยทั้งหลายถือว่าวงปี่พาทย์เป็นวงดนตรีที่เป็นหลักฐานมั่นคงกว่าวงอื่นๆ เนื่องจากวงปี่พาทย์สามารถบรรเลงได้ครบถ้วน กว้างขวาง มีเสียงเรียงลำดับมากกว่า และใช้บรรเลงในกรณีต่างๆ ได้มากหลากหลาย สามารถแยกวิธีการผสมวงตามประเภทของวงและจำนวนเครื่องดนตรีดังนี้นะคะ วงปี่พาทย์ไม้แข็ง เป็นวงปี่พาทย์สามัญสำหรับบรรเลง ประกอบการแสดงและบรรเลงในพิธีกรรมทั่วไป ที่เรียกว่าปี่พาทย์ไม้แข็ง เพราะว่าใช้ไม้ตีที่เรียกว่าไม้แข็ง มีเสียงดังแกร่งกร้าวกังวาน วงปี่พาทย์ไม้แข็งแบ่งออกเป็น3ขนาดคือ วงปี่พาทย์เครื่องห้าวงปี่พาทย์เครื่องคู่ และวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ สำหรับวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ในปัจจุบัน ใช้ปี่เพียงเลาเดียวคือปี่ในสำหรับเครื่องกำกับจังหวะที่นอกเหนือจากฉิ่งได้แก่ ฉาบ เล็ก ฉาบใหญ่ กาบและโหม่ง จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่โอกาสของการนำวงดนตรีไปใช้ ซึ่งจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน 2. วงปี่พาทย์ไม้นวม เป็นวงปี่พาทย์ที่มีเครื่องดนตรีและขนาดของวงเหมือนกับวงปี่พาทย์สามัญ มีส่วนที่แตกต่างคือใช้ขลุ่ยเพียงออแทนปี่ เพิ่มซออู้เข้าไปเพื่อให้เสียงนุ่มนวลขึ้นและระนาดเอกกับ ระนาดเอกเหล็กใช้นวมตีนะคะ 3. วงปี่พาทย์มอญ วงปี่พาทย์มอญในปัจจุบันนิยมใช้บรรเลงในงานศพ แบ่งขนาดของวงออกเป็น3ขนาด เหมือนวงปี่พาทย์สามัญของไทย คือ วงปี่พาทย์มอญเครื่องห้า วงปี่พาทย์มอญเครื่องคู่ และวงปี่พาทย์มอญเครื่องใหญ่ 4. วงปี่พาทย์นางหงส์ เป็นวงปี่พาทย์ที่มี เครื่องดนตรีและขนาดของวงเหมือนกับวงปี่พาทย์สามัญ แต่มีส่วนที่แตกต่างกันไปเล็กน้อยก็คือใช้ปี่ชวาแทนปี่ในและปี่นอก ใช้กลองมาลายูแทนตะโคนและกลองทัด ในอดีตวงปี่พาทย์นางหงส์ใช้บรรเลงในงานศพเพียงอย่างเดียว เหตุที่เรียกว่าวงปี่พาทย์นางหงส์ก็เพราะใช้เพลงนางหงส์เป็นหลักสำคัญในการบรรเลง ในปัจจุบันนี้วงปี่พาทย์นางหงส์ไม่ค่อยมีผู้นิยมใช้ แต่จะใช้วงปี่พาทย์มอญแทนนะคะ 5. วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ เป็นวงปี่พาทย์ที่สมเด็จพระบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงปรับปรุงขึ้นใหม่สำหรับใช้ประกอบการแสดง ซึ่งเจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์ หรือหม่อมราชวงศ์หลานกุญชรคิดปรับปรุงขึ้นใหม่หลังจากที่ได้แบบอย่างจากละครโอเปร่าของยุโรป และนำมาแสดงรับแขกเมื่อครั้งเมื่อปีพ.ศ. 2442 ที่โรงละครดึกดำบรรพ์จึงได้ชื่อว่าละครดึกดำบรรพ์ และวงปี่พาทย์ก็เรียกว่าวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ไปด้วย วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ปัจจุบันหาฟังได้ยาก เพราะโอกาสที่ใช้มีน้อย ส่วนมากจะใช้วงปี่พาทย์ไม้นวมแทน 6. วงปี่พาทย์เสภา เป็นวงปี่พาทย์ที่มีเครื่องดนตรีและขนาดของวงเหมือนวงปี่พาทย์ สามัญทุกประการ แต่มีตะโพนและกลองทัด เพราะไม่มีบรรเลงเพลงหน้าพาทย์จะใช้กลองสองหน้าสำหรับตีกำกับจังหวะหน้าทับแทนเวลาร้องหรือบรรเลง วงมโหรีนะคะ คือวงดนตรีที่ประกอบด้วยเครื่องดนตรีประเภทดีดสี ตีเป่ารวมกัน เป็นการนำเอาวงปี่พาทย์และวงเครื่องสายมารวมกัน มีการแก้ไขตัดทอนและเพิ่มเครื่องดนตรีบางอย่างบ้างเล็กน้อย เช่น แก้ไขวงปี่พาทย์โดยการย่อขนาดให้เล็กกว่าธรรมดาเล็กน้อย ตัดปี่ออกและใช้ขลุ่ยแทน ส่วนเพิ่มเติมคือ เพิ่มซอสามสายเข้าไป วงมโหรีแต่โบราณมีผู้บรรเลงเพียง 4 คนเท่านั้น คือ ซอสามสาย 1 คน คนดีดพิณ 1 คน คนตีทับ 1 คน และคนร้องพร้อมกับตีกับวงไปด้วย 1 คน วงมโหรีได้มีการปรับปรุงพัฒนาเรื่อยๆมา จนเป็นวงมโหรีที่มีผู้บรรเลงนับ10คน ดังที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งมี3ขนาดด้วยกันคือ วงมโหรีเครื่องเล็ก วงมโหรีเครื่องคู่ และวงมโหรีเครื่องใหญ่ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับวงดนตรีไทยนะคะ ก็ต่อไปเราก็จะเป็นดนตรีสากลนะคะ วงดนตรีสากลสามารถแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ ดังนี้นะคะ ก็คือ 1. วงออเคสตราหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าวงดุริยางค์เป็นวงดนตรีประเภทหนึ่งที่ใช้เครื่องดนตรีประเภทสายเป็นหลัก สามารถแบ่งออกได้ดังนี้นะคะ 1. วงซิมโฟนีออเคสตราเป็นวงดนตรีที่มีขนาดใหญ่มาก ประกอบด้วยเครื่องดนตรี 4 กลุ่ม คือเครื่องสาย เครื่องลมไม้ เครื่องลมทองเหลือง และเครื่องตีหรือเครื่องกระทบ ขนาดของวงมี 3 ขนาดนะคะ ก็คือวงขนาดเล็ก วงขนาดกลาง และวงขนาดใหญ่ วงขนาดเล็กก็จะมี 40-60 คนขึ้นไป วงขนาดกลางนะคะมี 60-80 วงขนาดใหญ่นะคะมี 80-100 คนขึ้นไปนะคะ 2. วง Chamber Music นะคะ เป็นวงดนตรีสากลขนาดเล็ก เครื่องดนตรีที่ใช้มีทั้งเครื่องดนตรีประเภทสายและเครื่องเป่า การบรรเลงใช้ผู้บรรเลงตั้งแต่ 2 คนถึง 9 คนนะคะ วงดนตรีประเภทนี้จะเรียกชื่อวงแตกต่างกันไปตามจำนวนของผู้บรรเลง และชนิดหรือประเภทของดนตรีนะคะ ก็เช่น 2 คนก็จะเรียกว่าดูโอ 3 คนจะเรียกว่าทรีโอนะคะ 2 ก็เรา2นะคะก็จะเป็นวง band นะคะ วง band นะคะเป็นลักษณะของวงดนตรีที่ใช้เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าเป็นหลัก ซึ่งถือว่ามีบทบาทมากที่สุดในวงดนตรีประเภทนี้ สามารถแบ่งออกได้หลายชนิดนะคะ ก็คือวง symphonic band เป็นวงดนตรีที่มีเครื่องเป่าเป็นเครื่องดนตรีสำคัญประกอบไปด้วย เครื่องลมไม้ เครื่องลมทองเหลือง เครื่องตีหรือเครื่องกระทบ และดับเบิลเบสนะคะ วงโยธวาทิตหรือเรียกว่าวงดุริยางค์ เครื่องดนตรีในวงประกอบไปด้วย เครื่องลมไม้ เครื่องลมทองเหลือง เครื่องตีหรือเครื่องกระท วงดนตรีประเภทนี้ใช้ในพิธีสวนสนามของทหารหรือขบวนแห่ต่างๆนะคะ ปัจจุบันเป็นที่นิยมกันทั่วไปและในสถาบันการศึกษาทุกระดับจะมีวงโยธวาทิตแทบทุกแห่ง เพื่อใช้บรรเลงประกอบกิจกรรมต่างๆของสถาบันศึกษานั้นๆ นอกจากนี้ยังมีการประกวดแข่งขันเป็นประจำกันทุกปีนะคะ 3. วงแตรวงชาวบ้านนะคะ เป็นวงดนตรีที่พบย่อยในชนบท ใช้สำหรับการบรรเลงงานในเทศกาลต่างๆ เช่น แห่นาค แห่กฐิน ผ้าป่า แห่พระ เป็นต้นนะคะ ตลอดจนการบรรเลงในงานศพ แตรวงชาวบ้านเป็นวงดนตรีขนาดเล็ก จัดเครื่องดนตรีตามสภาพเท่าที่มี เครื่องดนตรีที่ใช้จะเป็นเครื่องเป่า และมีเครื่องตีเป็นเครื่องช่วยกำกับจังหวะนะคะ 4. วงดนตรีแจ๊ส เป็นวงดนตรีที่เกิดขึ้นโดยทาสชาวนิโกรที่เมืองนิวออร์ลีนส์ รัฐลุยเซียนา ประเทศสหรัฐอเมริกา พัฒนารูปแบบมาจากดนตรีของชาวแอฟริกัน ผสมกับแตรวงชาวอเมริกันนะคะ วงดนตรีแจ๊สมีหลายลักษณะ เช่น บลูแจ๊ส นิวออร์ลีน และดิกซีแลนด์สไตล์นะคะ โมเดิร์นสไตล์ ป๊อปสไตล์ เป็นต้น วงดนตรีประเภทนี้ประกอบด้วยเครื่องดนตรีกลุ่มเครื่องลมไม้ เครื่องลมทองเหลือง เครื่องสาย เครื่องตีหรือเครื่องกระทบ และเครื่องลิ่มนิ้วหรือคีย์บอร์ดนะคะ 5. วงชาโด เป็นวงดนตรีขนาดเล็ก ใช้บรรเลงประกอบการขับร้องและบางครั้งบรรเลงเฉพาะเครื่องดนตรีเพียงอย่างเดียวนะคะ 6. วงคอมโบนะคะ เป็นวงดนตรีขนาดเล็ก เน้นประกอบการขับร้องเป็นส่วนใหญ่ นิยมนำไปบรรเลงตามร้านอาหารหรือตามสถานที่บันเทิงต่างๆ วงดนตรีประเภทนี้มีจำนวนนักดนตรีและเครื่องดนตรีไม่แน่นอน ทั้งนี้แล้วแต่ความสะดวกในการจัดวงนะคะ 7. วงสตริงคอมโบ วงดนตรีประเภทนี้ดัดแปลงมาจากวงคอมโบและวงชาโด คือนำเอาเครื่องดนตรีในวงชาโดผสมกับวงคอมโบ แต่ยังคงใช้เครื่องดนตรีประเภทกีตาร์เป็นเครื่องดนตรีที่มีความสำคัญมากกว่าเครื่องดนตรีชนิดอื่นๆ 8. วงดนตรีโฟล์กซอง เป็นวงดนตรีขนาดเล็กที่สุด มีผู้เล่นไม่เกินวงละ3คน แต่นิยมเล่นเพียงคนเดียว เครื่องดนตรีที่ใช้เป็นกีตาร์โปร่งเพียงอย่างเดียว หากเล่นมากกว่า1คนก็อาจมีเครื่องดนตรีชนิดอื่นๆประกอบด้วย นอกจากนี้ยังมีวงดนตรีประยุกต์ต่างๆอีกมากมาย ขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ในการประยุกต์ใช้และความเหมาะสมรวมทั้งโอกาสในการนำไปใช้บรรเลงต่างๆนะคะ ก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ 3แล้วอะ ใหญ่จริง 2แต่โบราณมีผู้บรรเลงเพียง4คนเท่านั้น คือ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับวงดนตรีไทยนะคะ คราวนี้เราก็มาดูวงดนตรีสากลกันบ้างนะคะ วงดนตรีสากลสามารถ